สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านน็อคดาวน์และที่ดินแม่ออมสิน เอฟ ซี เพจแม่ออมสินจ้า เอฟ ซี คลิปนี้พาทุกคนมาชมความคืบหน้านะคะ บ้านทรงไทยประยุกต์ ขนาดหนึ่งห้องนอนใหญ่ หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องพระ ตัวบ้านกว้าง หก เมตร ยาว เจ็ด เมตร พื้นที่ใช้สอยนะคะ สี่สิบสอง ตารางเมตร วัสดุเป็นไม้เก่านะคะ เนื้อแข็งรวม ความสูงจากพื้นดินถึงพื้นบ้านอยู่ที่ แปดสิบ เซน หลังนี้มีความสูง สอง ระดับด้วยกันนะคะ มีเสาอยู่ด้วยกันทั้งหมด เก้า ต้น ขนาดหน้าเสาจะเป็นขนาดมาตรฐานนะคะ อยู่ที่ หกคูณหก นิ้ว อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ซึ่งมีประตูนะคะไว้สำหรับต่อเติมนะคะที่ด้านหลังนะคะ หลังคาเป็นกระเบื้องลอนคู่สีน้ำตาล หน้าต่างจะเปิดได้สองแบบนะคะ บันไดสามขั้นนะคะ สำหรับหลังนี้นะคะ บันไดจะกว้างกว่าทุกหลังนะคะ หากเป็นงานสั่งผลิตนะคะ ก็สามารถที่จะแจ้งได้นะคะ ก็จะมีที่นั่งนะคะ อยู่ฝั่งเดียวนะคะ ของตัวบ้าน ประตูด้านหน้าจะเป็นประตูไม้บานเลื่อนบานสไลด์ กว้าง สองเมตรแปดสิบ สูง สองเมตร ซึ่งแต่ละหลังนะคะ ก็อย่างที่เคยแจ้งนะคะ ว่ามีรายละเอียดนะคะ ของบ้านไม่เหมือนกันนะคะ เพดานจะเป็นทรงหลุม ตัวบ้านจะมีกรุไม้นะคะ ทั้งชั้นนอกนะคะ แล้วก็ชั้นใน ห้องโถงจะกว้าง สาม เมตรนะคะ แล้วก็ยาวนะคะ อยู่ที่ สี่ เมตร ก็พร้อมไปด้วยระบบไฟนะคะงานฝานะคะ แล้วก็งานพื้นนะคะ ก็จะเป็นงานเข้ารางลิ้นนะคะ ทั้งหมด อย่างที่เคยแจ้งนะคะ ว่าแต่ละหลังนะคะ มีรายละเอียดนะคะ ที่แตกต่างกันไปนะคะ อยู่ที่ความถนัดของช่างนะคะห้องนี้จะเป็นห้องพระนะคะ ก็จะเป็นประตูบานสไลด์นะคะ ประตูไม้บานสไลด์ กรณีงานสั่งผลิตนะคะ ก็สามารถที่จะแจ้งได้นะคะ ว่าต้องการประตูนะคะ หน้าต่างนะคะ เป็นแบบไหน หรือถ้าจะติดตั้งแอร์นะคะก็ ต้องแจ้งช่างนะคะตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตนะคะเพราะว่าช่างเขาจะ เดินไฟเตรียมไว้ให้นะคะเดินระบบไฟนะคะเตรียมไว้ให้ ซึ่งจะมี คำถามนะคะสอบถามเข้ามานะคะเยอะมากเลยนะคะว่าบ้านนะคะมีห้องน้ำไหม อย่างที่แจ้งไปนะคะว่าบ้านแต่ละหลังนะคะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไป รูปทรงเดียวกันบางหลังก็มีห้องน้ำในตัวนะคะบางหลังก็ไม่มีนะคะ หากเป็นหลังที่มีห้องน้ำในตัวนะคะก็จะมีระบบน้ำนะคะให้นะคะแล้วก็ติดตั้งสุขภัณฑ์ส่วนหลังนี้นะคะไม่มีห้องน้ำนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะสนใจบ้านนะคะแล้วก็ต้องการให้มีห้องน้ำในตัวบ้านนะคะก็สั่งขึ้นใหม่นะคะได้นะคะสั่งผลิตหลังใหม่ได้นะคะ แล้วก็ต้องการห้องน้ำนะคะห้องนอนนะคะไว้ด้านไหนนะคะของตัวบ้านก็ สามารถวาดแปลนบ้านเองได้นะคะทางร้านก็จะ ดูให้นะคะ หรือมีแบบมานะคะทางร้านก็รับนะคะ เพียงแต่ต้องขอดูแบบก่อนนะคะว่าสามารถทำตามให้ได้นะคะ ตามแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะคะเพราะว่าจะมีข้อจำกัดนะคะในการผลิตนะคะบางข้อ สำหรับความสูงของเพดานนะคะสำหรับหลังนี้ จากพื้นบ้านนะคะถึงเพดานอยู่ที่สองเมตรห้าสิบนะคะโดยประมาณ ก็จะมีกล่องนะคะไว้สำหรับขึ้นไป service ไฟนะคะ ความกว้างของระเบียงนะคะอยู่ที่กว้างสามเมตรนะคะลึกเข้ามานะคะอยู่ที่สองเมตร สำหรับผู้ที่สนใจนะคะที่อยากจะมาชมบ้านจริงที่หน้าร้านนะคะแนะนำให้โทรสอบถามก่อนนะคะเพราะว่าบางช่วงนะคะอาจจะไม่มีบ้านให้ชมนะคะ หรือหลังที่สนใจนะคะอาจจะไม่มีนะคะ ก็รอติดตามนะคะว่าคลิปถัดไปนะคะมีอะไรมาให้ชม ขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณค่ะ